คนไทยใจดีช่วยเด็กฝรั่ง พลัดหลงกับพ่อในงานสงกรานต์สีลม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการแชร์คลิปน้ำใจคนไทยดังไกลทั่วโลกเมื่อผู้ใช้บัญชี ติ๊กต็อก ที่มีชื่อว่า มีมูสเตชัน ได้ออกมาแชร์คลิปเรื่องราวของหน่วยปฐมพยาบาลวชิรพยาบาลและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยภูมินทร์ที่ได้ให้ความช่วยเหลือเด็กหญิงชาวต่างชาติอายุ สิบ ปีชาวฝรั่งเศสที่กำลังเดินร้องไห้และหนาวสั่นไปทั้งตัวอยู่บนถนนสีลม เจ้าหน้าที่จึงได้พาตัวเด็กหญิงเข้ามาพักยังจุดปฐมพยาบาล และได้สอบถามจนทราบว่าน้องได้พลัดหลงกับคุณพ่อในงานสงกรานต์สีลม เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และได้ประสานไปทุกเครือข่ายโพสต์ลงทุกกลุ่มไลน์จนในที่สุดพ่อของเด็กหญิงรายนี้ก็ได้เดินทางมาที่จุดปฐมพยาบาล พร้อมกับตะโกนว่าลูกสาวผมซึ่งทันทีที่เด็กหญิงเห็นคุณพ่อก็โผล่เข้าไปกอดทันที ทั้งพ่อและลูกต่างร้องไห้ด้วยความดีใจ เพราะได้พบหน้ากันอีกครั้งสร้างความประทับใจให้กับบรรดาเจ้าหน้าที่ทุกคน ขณะที่คุณพ่อของน้องก็ได้หันมาขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือลูกสาวตัวน้อยๆของเขา และบอกว่าเขารักเมืองไทยมาก จึงพาลูกมาเที่ยวและขอบคุณคนไทยที่ทำให้เขาได้เจอหน้าลูกสาวอีกครั้งภายหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยที่พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม อาทิประเทศไทยจะอยู่ในความทรงจำของคุณตลอดไป คลิปนี้สุดๆครับซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจคนไทยเรานี่แหละ คนไทยใจดีเสมอ เราลองมาฟังความคิดเห็นในโซเชียลกันนะคะ ความคิดเห็นแรกค่ะ เสน่ห์คนไทยมีน้ำใจอบอ้อมอารีขอบคุณทุกท่านที่ช่วยดูแลนักท่องเที่ยวตัวน้อย แน่นอนเขาจะประทับใจคนไทยและประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาค่ะเมืองไทยต้องสอนเด็กให้รู้จักขอความช่วยเหลือแบบเด็กต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ นี่ละน้ำใจความรับผิดชอบเสน่ห์ของเมืองไทย สิ่งนี้มีค่ากว่าการเคลมของบางประเทศเยอะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ดูกี่ครั้งก็ยังเสียน้ำตาให้คลิปนี้ สุดยอดมากค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ